สวัสดีครับ ผมหนึ่งจากช่องกุ๊กหนึ่งสะบัดตะหลิวครับ ข้าวผัดผัดยังไงให้อร่อยมีสามข้อครับ ข้อที่หนึ่ง ข้าวต้องเป็นข้าวหอมครับ หรือข้าวมะลิเก่าก็ได้ เพราะว่าคุณสมบัติของข้าวมะลิเก่าหรือข้าวหอมเนี่ยมันแห้งครับ ความชื้นน้อย ข้อที่สอง ต้องมีกระทะเหล็กครับ เพราะกระทะเหล็กมีความหอมเฉพาะตัวครับ ซึ่งจะไม่มีในกระทะอลูมิเนียม ดังนั้นเราควรมีกระทะเหล็กไว้ติดบ้านครับ ส่วนข้อที่สามนะครับ อยู่กลางคลิป ข้อนี้สำคัญมากครับ สำคัญสุดๆสำหรับการผัดไข่ให้หอมและอร่อยครับ เรามาเริ่มต้นกันครับ เริ่มต้นเราก็ใส่ซีอิ๊วขาว แล้วก็ฝาเขียวครับ สาเหตุที่ผมใส่ช่วงนี้เพราะว่าเวลาเราผัดเราจะได้เร็วขึ้นนะครับ คือการใส่ส่วนผสมลงไปก่อนนี่ก็จะดีแบบนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยน้ำมันหอย อัตราส่วนนี้ผมหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ ผมชอบรสชาติอาหารที่มันกลางๆนะครับ ไม่เข้มไป ไม่อ่อนไปครับ นี่แหละครับ ขั้นตอนที่สาม คือวอร์มกระทะให้จัดครับ ความหมายคือร้อนจัดครับ ประมาณนี้ ร้อนแบบไฟลุกครับ เพราะขั้นตอนนี้จะทำให้ข้าวที่เราผัดหอมกระทะมากครับ เอาแบบไฟลุกเลยนะครับ ถ้าบ้านเราไม่มีเตาฟู่ เตาครัวก็ได้ครับ ลุกเหมือนกัน แล้วก็เทน้ำมันออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำมันใหม่เข้าไป จะทำให้เวลาผัดข้าวนะครับ มันจะไม่ติดกระทะ อันนี้ขอโทษนะครับ มันร้อนมาก เปลือกมันก็เลยหล่นลงไปนะครับ นี่นะครับ เราผัดให้มันเซ็ตตัวหน่อยนะครับ ไข่ แต่ดูเหมือนมันจะแห้งไปนิดนึงนะครับ ผมขอเติมน้ำมันหน่อยนะครับ เอาละครับ หลังจากนั้นเราก็เอาข้าวนะครับ ที่เราใส่ส่วนผสมลงไปแล้วนะครับ เทลงไปครับ เพราะว่าตอนนี้จะใช้เวลาการผัดแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ พยายามผัดข้าวให้มันแนบกับกระทะหน่อยนะครับ เพราะจะทำข้าวให้ลดความชื้นครับ ความร้อนที่ขึ้นมาเนี่ยจะทำให้ข้าวแห้งครับ เห็นไหมครับ ผัดไปเรื่อยๆครับ สังเกตว่าตัวข้าวไม่ติดกระทะเลยนะครับ เพราะเราวอร์มกระทะแล้ว ใส่หอมครับ พริกไทย แล้วก็ผัดอีกแป๊บหนึ่งครับ แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ ข้าวร่วนน่ารับประทานมากครับ ใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับ รับรองครับ ข้าวของเราหอมน่าทานแน่นอนครับ มาจัดจานกันครับ แหนมพริกนิดนึง ขอชิมหน่อยนะครับ เป็นยังไงบ้าง ข้าวนะครับ มีความหอม กลิ่นกระทะมากครับ รสชาติก็กลางๆ น่ารับประทานมากครับ มาทานข้าวด้วยกันครับ ท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบคลิปนี้ กรุณาช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ